เรามารีวิวการแต่งหน้ากันนะครับ แล้วก็จะเข้า
เดี๋ยวนะ ทำไมมันเบลอวะ อ๋อ ไอ้มึงกูว่าผิดมาแล้ว สวัสดีค่ะ เฮ้ยมึง <coughs> ต้องสิชอยมาทีทันทีคุณสนุกนะคะ <coughs> วันนี้นะคะทุกคน แพรรี่พัง แพรรี่พังก็จะมาสาธิตการแต่งหน้า เดี๋ยวกันนะคะ อันยอง เอานะคะทุกคนวันนี้แพรรี่พังก็จะมารีวิวการแต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูกัน วันนี้เราจะแต่งแบบญี่ปุ่นนะคะ เป็นออกมาจากตรงมาจากฮอกไกโด เป็นแฟชั่นใหม่รับหน้าหนาวผิวสาวแตกผิวก็แห้งออกมาทำซอกขา <laughs> ออกแนวสไตล์ผีญี่ปุ่น เรื่องนี้อย่าดูถูก เราต้องแต่งเป็นผีต้อนรับวันฮาโลวีนอีก 2-3 เดือนข้างหน้า ซึ่งอีกนาน แต่ไม่ได้เดี๋ยวเราจะตกเทรนด์อะไรเราต้องล้ำเสมอ แต่คุณผลิตโชคช่วยบอกหน่อย <laughs> อะไรคือ ฟองน้ำที่เคยเป็นสีชมพู แล้วกลายเป็นสีอิฐ เหมือนไปบ้านคุณอยู่แถวดินแดงใช่ไหมคะ
ดินแดงครับ
แดงจริง เพราะว่าแม่งแดงทั้งกระเป๋าเลยค่ะแต่ตอนเนี้ย
ก่อนอื่นช่วยเกลี่ยแก้มให้ก่อนครับ
เดี๋ยว ดูสภาพ
ช่วยเกลี่ยแก้มให้หน่อยนะฮะ
โอ้ย อย่างนี้มือไม่ต้องละใช้เท้าแทนเลย
ไม่เป็นไรครับเกรงใจ
เดี๋ยว ขอโทษนะคะ ขอดิฉันใช้ แปรงแพรรี่พังเยอะมาก
โอ้โห
ขอโทษนะ พอดีขอกระเจ็ดเยอะก่อน
โอ้โห
อ้าว มา <laughs> ซื้อนี่คืออะไรวะ คันหน้า
เอา
อ๋อ อันนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
พี่ม้ามครับพี่ม้าม
อดีตเคยเป็นสีม่วง <laughs> พี่ม้าออนภา
พี่ม้ามครับพี่ม้าม
อันนี้เป็นพี่ม้าม
ลีลาพี่ม้ามนะครับ
รีวิวแต่งหน้า เอาแม่นมมานมนมอย่ามาดูนี่กำลังเสริมอยู่เนี่ย เสริมหล่อ
กำลังตกใจบอกว่ามีคนมาขอถ่ายรูป
ใครขอตอนนี้เหรอ
ถ่ายเลยครับมาเลย
ตอนเนี้ยกำลังดีนี่คือเป็นแฟชั่น
เอาไม่ต้องเกลี่ยไม่ต้องเกลี่ยถ่ายเลย
มันไม่ให้เกียรติด้วยนม จัดการเลย บ้านอยู่แถวดินแดงเด็กคนนี้
กูพูดเล่น กูพูดเล่นถ่ายเลย
อ๋อเหรอ
ไม่เกลี่ยเลย
เฮ้ยมึงอ่านบ้าง ตลกดี ทำไมมันดีใจอย่างเงี้ยอะไรวะ อะไร อ่านไม่ทันวะ ถ้ามันน่าจะส่งเสียงกันได้เนอะ Live รับรองวุ่นวาย ตรงนี้เราเป็นจุดที่ซ่อนอ่อนโยน ต้องค่อยๆ
อ๋อเหรอ
<laughs> จุดที่อ่อนโยน
อ่อนตรงไหน
<laughs> มึงเขาฮิตมากตอนนี้ต้องถึงใต้ตา
โอ้ย
อ้าวแพลลี่พังเขาบอกมา มึง นี่มึง
แล้วทำไม shimmer มันอยู่ที่ปากกูได้เนี่ย
ก็มึงอะแหละอยากเป็นผีญี่ปุ่น เพราะมึงกลับมาจากญี่ปุ่นไง ผีญี่ปุ่น อันนี้เป็นสไตล์ใหม่นะคะทุกคนปากนี่ เราต้องใช้อันนี้ นี่นะคะเป็นกระดาษทิชชู่ที่ ขาวมาก ประมาณนี้เลย ตอนนี้นมป่องกำลังเมาแล้ว เพราะว่า ฮะ นมป่องบอกว่าผลิตจะได้ไม่กินเยอะไม่กินเลยเพราะนมป่องกินไปหมดแล้ว นมป่องเป็นคนที่ทำงานดี นมป่องคะเป็นไงบ้างคะกับแฟชั่นใหม่
อืม ขนตาร่วงมาตรงนี้ด้วย
<laughs> ขนคิ้ว เอาใหม่
เดี๋ยวพี่ๆเจ้าของร้านจะมาขอถ่ายรูป
อ๋อ มึง
เอามึงก็เกลี่ยเร็วเกลี่ยเร็วเกลี่ย
อันนี้คือเรื่องจริง เดี๋ยวผู้กันกูเยอะมากเดี๋ยวก่อน
เอาผู้กันเกลี่ยเร็ว
มึงหลับตา ดีมากดีมาก อุปกรณ์กูเยอะเดี๋ยวค่อยมากันคิ้วต่อนะ แต่เดี๋ยวก่อนเอานี่เช็ดก่อนแล้วกันมึงแก้ขัดไปก่อนโอ้ย คัดหน้าไว้เนี่ยล้างมาเหอะเพื่อนเลย ซื้อให้ใหม่ แฟนคลับครับ ซื้ออันนี้ใหม่ให้หน่อย ล้างเหรอมันคงไม่ล้างเฮ้ยมึงเนียนแล้วโอเคได้ละไปละเสร็จละ แต่ปากซีดไปนะ เอาขาวๆไปทาตำติ่งเลยวะ เดี๋ยวก่อนไม่ได้ ต้องทำให้ดูเป็นแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติ
นี่สีอะไรเนี่ย
มันทาออกมาจะเป็นแค่นี้เบาๆข้างในพอนะ อ่ะเมมพอ
รู้สึกเป็นคนใหม่
ไหนหันหน้ามาดูใหม่สิ คนใหม่ดาวิกะยามวิการ <laughs> ใหม่ยามวิการที่ผลิตนี่แหละ ยามวิการมาตลอดอะ เอานะคะทุกคนระหว่างที่ผลิตไปถ่ายรูป เราจะ โอ้ยเอาอีนี่ นี่ผลิตจาม รับเชื้อไป พู เดี๋ยวก่อนมึงรีวิวกระเป๋าเครื่องสำอาง ของผลิตโชค อันนี้เรียกได้ว่าผลิตณดินแดน <laughs> อ๋อไม่ใช่ของมึง
ของใครอ่ะ
อ้าว
ของนมเตย
ของน้ำเตย ของนม
ของนมเตย เดี๋ยวมาดูนมเตยกันนะคะ
มาดูการรีวิวสินค้าของผลิตโชคบ้าง ตากูบ้าง
ไออามันมึงจะถ่ายรูปกับเขาไหมเนี่ย
เขารออยู่ยัง
แล้วทำไมนมเตย
มาครับวันนี้เดี๋ยว
น
พี่เป็ดจะมารีวิวขอบปากกัน
ม คุณพี่เป็ดเลยเหรอ นมเตยกระเป๋าเครื่องสำอางนมเตยต้องเช็ดบ้างนะคะ นี่ชมพู่อารยาชมพู่อารวาสเชิญค่ะ
ไม่สิ
แฟชั่นสไตล์ชมพู่อารวาส <coughs> เอารีวิวสิคะคุณ เอา
นี่แดงไปไหมแก้ม
ตัดเข้าโฆษณาตัดเข้าโฆษณาแป๊บหนึ่ง
แก้มกูมาอีกแล้ว
แม่คุ้มสกุลไทยนะครับ
อ่ะญาติ
ไม่ญาติกัน
ใครอะ
ได้พูดได้อู้
ใครเป็นญาติกันเหรอ
อ่ะอู้มาแนะนำตัว
อ๋อพี่โอ๊ตเป็นญาติกันเหรอ
ไม่ใช่
พี่พยายามเดินผ่าน
อะไร
เดินตัดกล้อง
ระหว่างที่ ผลิตไปถ่ายรูป เราจะทำการ รีวิวกระเป๋านาง ทำเป็นบอกนมเตยของมันแหละ นี่ แย่มาก อุ้ย จะให้เอาไปถ่ายมึงไหม
ไม่ ช่วย take care แฟนๆหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้
มึง นมเตยอ่ะอุ้ยพี่เตยนี่ของพี่เหรอ
ไหน
เนี่ย
ไม่ใช่ของพี่ของมัน
<laughs> เชื่อใครได้วะกูเนี่ย
ทำไมมันบอกว่าอะไร
ของนมเตย เนี่ย
สกปรกขนาดเนี้ย
ของตัวเองไหมแล้วก็บอกพี่ว่าจะเปลี่ยนกระเป๋าเครื่องสำอาง
You
แล้วมันบอกมีใช้ได้อยู่ไม่กี่ชิ้นก็เลยไม่เช็ด
อ๋อมันบอกว่าจะเช็ดทำไมในเมื่อข้างในมันแตกร้าว
ใช่
อ่ะเอาดูผลิตหน่อย อ่ะ ปวดฉี่ อันนี้ เขาไม่ให้ไปถ่าย หรือเขาให้วะถ่ายได้ปะเนี่ย พี่เตยอันนี้คือยังไม่ต้องถ่ายใช่ปะ ห้ามถ่าย กลับมา <coughs> เฮ้ยมันดูหน้าแดงๆสุขภาพดีเนาะ
สุขภาพดีอ่ะวันนี้ตากแดด
เลือดฟาดฟาด
เลือดฟาด
ความสกปรกของกระเป๋าอันนี้ของใครของแพรวหรือของผลิต
เลือดฟาดฟาด ของอีผลิต นี่เดี๋ยวให้ดูนะ ก็ดี แต่นี่คืออะไร นี่ดูฝา
แตกหมดไอ้พวกแป้งเปิ้งเนี่ยมันแตกหมดทุกอย่าง
โอ้
ก็
เมียดูแลนั่งเมีย
เลยเช็ดไปแล้วมันก็แตกอีก
อีเนี่ย ซื้อมาฝากมันหน่อย
นี่เพิ่งซื้อมา
<gasps> นี่คือสีอะไรพี่ original ชมพู
ใช้ทุกวัน สีน้ำตาล
น่ากลัวมากอะ มันอะไรสนใจกับเขาด้วย นี่คนนี้สนใจเครื่องสำอางแล้วเว้ย
เออ
ลูกเมียมีไหมเนี่ย มาสนใจเครื่องสำอางเนี่ย
โอ้ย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 มือถืออยู่
อย่าไปบอกมันนะโทรศัพท์มันใหม่มัน ทำไงอันเนี้ย อันนี้ทำไงอะ
ไม่รู้รูดทางไหนสักทีนึง skip
สกิป แล้วไง
เด่น
อ๋อ
นะ
ใช้ก็ไม่เป็นโทรศัพท์ใหม่ อันนี้ต้องเป็น
ดูทำลายล้างนะครับคุณแพรว
เดี๋ยวนะ วิไม่ทำอะไรละ มันใช้อะไรของมันนักหนาวะแม่งโคตรเยอะเลย ทาตาสีชมพู เฮ้ยอันนี้เราให้มัน แต่ว่า เอ้ยข้างหลังผีหลอก อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่สำหรับชาวเอธิโอเปีย
เอธิโอเปีย
ดีดี อันนี้คือแพลรี่พังมารีวิว
แพรรี่พังมารีวิวครับผม
เบียร์เข้ามา เราก็จะสนุกสนานกัน กับโทรศัพท์มันเนี่ยแหละ นี่ สีโทนเนี้ยที่ผลิตใช้ อยากได้แทนๆนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างในกระเป๋ามันอะเดี๋ยวให้ดูแบบรวมๆนะทีเดียว
ให้คุณเผาเพื่อนนะเดี๋ยวนะ
มีสี่ตัว
เคยเห็นตัวสล็อตไหม
ตัวสล็อต
ที่มันจะช้าๆหน่อย
เคยครับ
ที่มันจะแบบทำอะไรช้าๆหน่อย
อือฮึ
แล้วมันจะไม่ค่อยกระดิกไปทำอะไร
อือฮึ
คาดว่าตอนที่มันจะหยิบของไปใช้หรือไปเช็ดน่าจะอารมณ์นั้น
น่าจะอารมณ์นั้น
อ่ะหมดเวลาละไปขึ้นคอนเสิร์ต
ก็เลยไม่เช็ด
ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ผลิตดินแดง มือ ซูม
F8
เสร็จแล้วค่ะ พอก่อนแม่นม <coughs> รอผลิตนะ แป๊บนึงนะคะ
นี่คืออะไรคะคุณแพรวที่เด็กๆอยู่ในเป๋าเนี่ยค่ะ
นี่คือของแพรรี่พัง
อยู่ไม่ได้
แพรรี่
แพรรี่พัง
แพรรี่พัง
แพรรี่อุเชียเนียน
แพรรี่พัง
แพรรี่พังค่ะนี่เป็นอุปกรณ์ อันนี้พร้อมจะเตรียมกันคิ้ว นี่แม่นมดูนี่ชุดพร้อมเห็นไหม จ้างไหมนี่ มีดโกน
แพงไหมเนี่ยอุ้ยระวังโกนโดนคอนะ
มีดโกนอันนี้ไม่แพงซื้อจากเซเว่น ซื้อตอนเซเว่นปิด <laughs> งงอันนี้คือ Pony brush
โหนี่บรัช
อันนี้ แปรงสีฟันเกลี่ยหน้าเนียน
แมงสีฟัน
โอเค อันนี้ก็ปัดแก้ม ทั้งหมดนี้คืออุปกรณ์เขียนคิ้ว
จะหลับแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งหลับดีไหมนม มีแปรงด้วยอันนี้เป็น แปรงคิ้วนะคะ
ใช้ยังไงครับ
เดี๋ยวเฮียมาเดี๋ยวเฮียมาแต่ตอนนี้โทรศัพท์ เปิดอยู่
เดี๋ยวคุณไปยืนอยู่ข้างๆเวทีอ่ะ
ครับผมได้เลยครับ
โอ้ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
ได้เลยครับเดี๋ยวผมไปยืนครับพี่ ว้ายจะขึ้นแล้วไปดูนางไหม
ร้อยแล้ว
อ้าวคิวยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เดี๋ยวก็โดนเบลม อ้าวแล้วนางมา Live ไว้ทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน นม นม
แม่หมดสภาพแล้ว
ไว้ไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน <laughs> อุ้ย อะไรวะรองเท้า
พื้นเหรอหน้าใหม่ๆขึ้นมา
ไหนวะ ไม่เมื่อกี้รองเท้าโดนเขาคงไปเตะโดนไอเนี่ยเหล็กข้างล่างดังปกเหล็กเนี้ย
หมดไหมคะ เวก
มีพี่จอยทีสเกิร์ตเรียกไปบ้างแต่ว่า เขาก็
แค่อย่าลืมเอาไอ้นี่ออกนะลูก
อ้อลืมหมายถึงแปลงแพลรี่พังเนี่ยเหรอ
ไปรอได้เลยเนี่ย
อ่ะมึงของมึงไปต่อ
ไม่เอาขาเข้าไปเหรอ
สมบูรณ์แล้วใช่ไหมเฮ้ยแต่ดีนะหน้าดูดีเลยอ่ะเติมความสีชมพูให้หน้าเมื่อกี้ มันเป็นสไตล์เนาะ
มันเป็นสไตล์ครับ
สไตล์หรือสถุน
สไตล์สถุน
สไตล์หรือสถุน อ่ะ
นี่คือร้องยาวเลยป่ะมีจังหวะ
วิธีการผูกโบ เหมือนกันไหม
อะไรนะคะ
น้องยาว
น้องไม่เข้าแล้วยาว
เช็ค item อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ จะหาเลยถ้าหนีบนิ้ว อย่างเงี้ย
พี่แพรวมีอะไรเก็บในกระเป๋าอีกไหมคะ
โอ้เยอะมากเลยค่ะมีอะไรเก็บเต็มเลย อ่ะมึงแป๊บนึงนะอ่ะมึง
ครับ
อันนี้มึงอ่ะ
แอนเบ
ไอยอันนี้ด้วย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ นี่กล่องมึงเวลาซื้อมันจะมีกล่องเนี้ยมึงเก็บไว้มันจะได้
ไม่เก็บครับ
สกปรก
เก็บไว้ในรถตู้เสร็จแล้วลงมา
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอ๊
โอ้ my god ค่ะ ติดไว้เลยเหรอคะ โอเคค่ะได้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 ค่ะแป๊บนะคะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
ถ่ายให้แอน ถ่ายให้
ปัดก่อน
อ่ะ
เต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 
มันนี่มันต่ำ
เตเต
แต่เสื้อมันต่ำลงอ่ะ
เต
นั่น
อะไรนะคะ
ไม่ถ้างั้นถ้าจะติดแบบโทษนะแพรติดอย่างนี้ก็ได้
ไม่ไม่ได้ติดกระดุม
อ๋อ
ทำให้
เดี๋ยวให้คิวไปลองดู
อ่ะพี่
ขอบคุณครับ
มา
เดี๋ยวคิวมาเดี๋ยวพี่ไม่ไป
มาเอาของขึ้นตู้คันสีน้ำตาล
เฮ้ย เยอะๆอ่ะมันจะแท็กเป็กแล้วคน follow
แถวขึ้นไปเป็น
หวังตรงนี้เหรอ หวังตรงนี้ แท็กเป็กให้ follow ขึ้นตรงสามคน
หมูแดงตับไหมค่ะ
ขอบคุณครับผม
ร้อนเฮ้ยแต่อันเนี้ยมันโปรดมันสำหรับเอาไว้ มันอันเนี้ยมันจะทำให้ร้อนเลย สบายมาก แล้วถ้าสมมติว่าฝนตกใส่มันเป็นแบบเปียก
เส้นมีอะไรอย่าง
ครับอันนี้เป๊กกับเป๊กเจอกันครับ
ตาโห
ใช่ พีกำลังอันนี้เสร็จแล้วนะคะพี่
หนูไม่ลืมของนะโทรศัพท์สายชาร์จ
ส่งด่วน
มีใครใช้เวลาอะไร
คนอยาก follow ยอด follow ขึ้นต้องแท็กเป็กผลิตโชคเมื่อกี้เพิ่มมาสองคน
เพิ่มมาสองคน
เพิ่มมาทั้งสองคนนะ
ได้ไหม
เขาถ่ายให้ไหมเธอ อุ้ยเธอนี่เป็นซัมซุง
ครับ
พี่ใช่ไหมถ่ายเลย
อ๋อลูกค้าถ่ายรูปกับลูกค้า
พี่แพรวโทษนะครับ พี่แพรวครับ พี่แพรว
เอาไปเลยค่ะ
ไม่ใกล้พี่ดาวใช่ไหม
ไม่ใกล้ไปที่นี่ค่ะ
บอกเลยว่า
โอ้โห
โอ้ย โอ้น่าขู่
เยอะเยอะ
ว่าเซลฟี่
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพูดเพราะๆนะคะ
เต็มไหมครับ
ก็ค่ะนิดๆค่ะ ก็ถือว่าเยอะค่ะของที่นี่ เพราะที่นี่จุได้1,200อะค่ะก็ได้มา
เอาเซลฟี่กันเองเหรอ
ไม่ได้ รบกวนถ่ายรูป
อ๋อโอเค
แฟนคลับ
Live อยู่
ใช่ค่ะ
5 4 3
มาไอ้แพรหน้าเล็กนิดเดียวอ่ะแถวนี้มัน
ขอบคุณนะคะคุณ
ไม่ทราบว่าอะไรได้
เอาน้องเละอ่ะ
ดูหน้า
เละอ่ะได้ค่ะ
พี่ไว้ด้วย
สั้นไว้
อันนี้เนี่ยพี่ถาม
ขอบคุณครับ
เอาน้ำแข็งด้วยไหมคะแต่ว่ามันมีแค่น้ำแข็งอยู่ข้างในแล้วค่ะ ต้องมันต้องกินกับน้ำแข็งไหมมันจะอร่อย
อันนี้อยู่ที่ไหนตลอด
เออ
อันนี้ไม่ตั้งใจ
มีผ้าพันสีชมพู กับสีม่วง
ขโมยซีนตลอด
แกเดินผ่านเลยป่ะ
โกรธอ่ะถ่ายใหม่แล้ว
อ่ะทำไมหายไปอ่ะ ที่คุยคุยต้องกดข้างหน้าจอเหรอ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เออแล้วว่าผมลงมาเท่ๆดีกว่านะ น่ารัก เออ น่ารักกว่าเยอะเลย
อันนี้
ดูแบบไม่ตั้งจวยอ่ะ ไลฟ์ผลิต
ไลฟ์ผลิตครับตาม
มีหน้า
เซมอันนี้คือกอเซมมีไอจี
เพื่อนมันบอกวันนี้มันยุ่งอยู่มันยังไม่ได้ดูผลิตไลฟ์เลย แต่มันเห็นเค้กมันเห็นอะไรคือเป็นแฟนคลับบอก
กูดูไลฟ์
แล้วเพื่อนพี่เป็นแนวที่แบบ
แล้วไลฟ์มีเวลาไลฟ์ใช่ไหมมีเวลาไลฟ์เป็นตัวแบบตายตัวแล้วนี่
ไม่ครับอยากไลฟ์ก็ไลฟ์อยากวางก็วาง
อยากวางตรงไหนก็วาง
แฝงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
แฟนคลับผลิตครับ ติดตาม IG เซม underscore เซซามีด้วยนะครับ
ได้มา
ขายของขายของ
ได้ขายของเซม underscore
ขายบัตรคอนเสิร์ตดีกว่าเป๊ก
แล้วอยู่ดีก็โดน report นะ
แล้วอยากดิ เซม underscore เซซามีอยากได้
อยาก
เพื่อนถึง1,000 คน
เป๊ก เพื่อนพี่มันดูอยู่ตลอดจริงๆก็ยังไม่เสร็จกัน
เมื่อกี้พี่ม้าไลน์มา
ไม่เคยเห็น
พี่ม้า
ตายแล้ว
พี่ม้าบอกว่า ให้ผลิตมันอ่านไลน์ฉันบ้างนะ
ได้
ไอ้ของโทรศัพท์เก็บมายัง
เงี้ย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 มีดำน้ำด้วย
เขาสอยจริงเขา
สงบสุด
นะ
อืม
ยังไงยังไง
นี่เหมือนเต่า
เหมือนเต่าไงอ้วนเนี่ย
น่ารักนะ
ที่สิบประดัน
เพื่อนกูแม่งแสดงว่ามันจ้องดูเป๊กไลฟ์จริงๆด้วยแล้วมันถามว่ามายังไม่เสร็จงานเหรอมึงมันเห็นเลย ก็แสดงว่ามันดูอยู่แล้วมันก็แคปตอนที่เรา
ที่เล่นโฆษณา
เพราะมันถาม
ที่โฆษณาครับไอ้เกียร์
ตอนเช้าไปทำเค้กอะไร มันบอกว่าวันนี้มันยุ่งมากยังไม่ได้ดูเป๊กไลฟ์เลย
แต่ละ
จะเกินไปแล้วกี่คนเนี่ย
แล้วบอกว่าเพื่อนกู
8,000 คน
อันนี้คือ 8,000 ใช่ป่ะ
8,000 คนไม่ใช่เราจากอยากเกิดแอนตอนนี้เราช่องทางแอนร้องเพลงตรงเนี้ย
โอ้ย
แอนจะมีแฟนคลับยอดไลค์ follow เพิ่มขึ้น
ดูหนังหน้าด้วย ยิ่งสภาพตอนนี้
ตอนนั้น เป๊กกำลัง
อย่างนี้เป๊กก็ไลฟ์โปรโมทอะไรงานตัวเองได้เลย
เฮ้ย ก็พูดธรรมดานั่นแหละ แต่อยากสงบไงไม่อยากเท ก็เลยพูดไปงั้นแหละ แต่ถ้าเผลอก็คือเผลออะ
แตกอยู่แล้ว
ไปงานเลยเหรอ
ไม่เพราะมันไม่ได้
ไม่ได้เครียด
เออวันที่15กรกฎาคมไปดูดิไปดูคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ตต้องมาต้องมา
คอนเสิร์ตอะไรครับ
พยายามจะพูดเข้าไป
พยายาม
คอนเสิร์ตอะไรครับ
พยายามให้เสียงเข้ามาใน
อะไรนะคอนเสิร์ตอะไรนะ
อ๋อคอนเสิร์ตติ๊กมอลเทนเหรอ
ไม่ใช่คนนี้ใจกลางเมือง
เออร์เบิร์นเออร์เบิร์น
เออร์เบิร์น
เออ Music Festival เหรอ
มาใช้สื่อเขา
เปล่าเออร์เบิร์น
เก็บเงินนะ
เออร์เบิร์น Music Festival
เก็บเงินไว้เก็บ
เดี๋ยววางบินเดี๋ยววางบิน
วางบิน
ขายบัตรแล้วใช่ป่ะเธอ
อย่าลืมดูรายการชีวิตดีเป็กผลิตโชคด้วยนะ แต่ว่าไม่บอกว่าวันไหนให้ตามดูทุกอาทิตย์เลย
เฮ้ย
โอ้โห
เออ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ตกลงขึ้นเวทีไหนนะ
พาร์คพารากอนค่ะ
พาร์คพารากอนอยู่แถวไหนรังสิต
อยู่ตรงพารากอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นี่ได้รับข่าวสารบ้านเมืองบ้างไหมเนี่ย
มันมีเสียงเขา
มีเสียงสิก็สามารถ insert เสียงได้
บัตร799เอง
มีแฟนคลับ
7,900นะ
ต้อง50ศิลปินนะ
คิดแต่ไม่แต่ว่าแบบเยี่ยๆอย่างเงี้ย
แต่ตรง
ขอความเนียน
มันได้อยู่แล้ว
ไม่แต่
บัตรคือแค่
ไม่มันมีมันต้องกัน
อ่ะแล้วบัตรหนึ่งใบเข้าได้ทุกโซน
ทุกโซนเลยค่ะ5เวที
เวที
อย่าน้องขายบัตรแล้วนะเซเว่นนะอย่าลืมไปซื้อนะเซเว่น
tie-in น่ะ tie-in น่ะ
ไม่เนียนด้วย
อ่ะเซมันเดอร์
วางบินด้วยพี่ปอง
วางบิน
เซมันเดอร์สกอร์อะไรนะ
อย่าลืมตาม IG เซม underscore เซซมีนะ
ตามแล้วเราจะมีอะไรที่ได้จาก
ไม่มีอะไร
เฮ้ย มีคนพิมพ์ให้ รายการชีวิตดีๆ ออกการ7ออกอากาศ7มิถุนาบัตรเออร์บันก็ซื้อแล้วเจอกันค่ะ
อุ้ยดี
เฮ้ยรักมาก
อ่ะมีอะไรจะขายอีกอ่ะ
อย่าลืมไปซื้อ
โสดนะ
อย่าลืมไปซื้อ
เซ
ร้านผลไม้พี่แอนด้วยนะ
ได้ครับที่ไหนครับ
พี่แอนร้านผลไม้แอนที่ไหนนะ
โรงพยาบาลคุณที่เพิ่งระเบิดวันนี้ค่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
โอ้ใครจะไปดื่ม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เขาเคยลอง
สาวฮอต
ไม่เอาแบบครั้งที่แล้วที่แบบก่อการแต่ไม่ใช่นะสรุปไม่ใช่ก่อการร้าย มันเป็นอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง
อันนี้แฟนคลับเป็กอะเขาก็ดูอยู่ข้างบนนะ
วางทิ้งไว้
เอาจริงเหรอ
อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ดู Live อยู่แล้วก็อยู่ข้างบนนะเออรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง
แล้วก็เหมือนเขาก็ดูเป๊กไปเป๊กมีอะไรก็อยากจะพูดเลย
บางครั้งไม่พูด
ก็ได้
มึงดมหัวใจยังอ่ะ มึงดมหัวใจได้มึงรู้ยัง
ดมหัวใจอะไร
<coughs> มึงขอหัวใจเขาดิ
ขอหัวใจหน่อยครับ
อ๋อ มันปลิวมาจากข้างๆเหรอ
อืม
วายของมึงไม่ได้ของกูได้ของกูดมหัวใจ มันขึ้นมาจากข้างล่างอย่างเงี้ย แล้วกูก็เอาจมูกเข้าไปอย่างเงี้ย แต่ของมึงกินได้ <laughs> ใช่ใช่ใช่ไม่เห็นงับเลย
โอ้ยดูดิ
สักพักแบคทีเรียกินคอ
ได้ไง
เออเออดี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 เออเออ
โอ้แค่นี้ก็ได้ด้วยเหรอ
คือตอนเป็น Live
ชอบแบบอ่านอย่างเงี้ย ไม่เห็น
คือรู้ต้องคนหนึ่งน่ะโอ้โห
เอาแพลวงับบ้าง
แพลวเหรอไม่เอาอ่ะแพลวง่วงแล้วอ่ะ
อัพอัพอัพ
มึงต้องมือต้องมาดูเล่นต้องใหญ่รัชดาลัยฮะ
มันขึ้นตอนไหนเนี่ย
เอาไม่เอาเลย
พี่มากินหัวใจ พี่มากินหัวใจ
ไม่กล้าเข้าไป
ชมพู่ชมพู่มา
ชมพู่อารวาสเร็ว
ไม่ กล้าเข้า
ไม่กล้าจริงๆหรือว่ามีกลิ่นปาก
แอบไม่ดี
โอเค
มึงเข้ามาเลยมานั่ง
โอ๊ยพอแล้วแม่กูจะขอซองมึงนั่งไปเขาอยากเห็นหน้ามึง
ใช่เขาอยากเห็นหน้าแกคนเดียว
อุ้ย